สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณ KruLooknam ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นอกจากจะใช้สวมใส่เพื่อปกปิดและตกแต่งร่างกายแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่น และเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้พบเห็นนะคะ เมื่อเลือกสวมใส่เสื้อผ้าและแต่งกายได้เหมาะสมนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและสถานที่ อ่า ดังเช่นตัวอย่างนะคะ เราไปเที่ยวทะเลนะคะ สมมุติว่าเราไปเที่ยวทะเล เราก็ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่เนื้อโปร่งบาง สวมใส่สบายนะคะ แล้วก็จะต้องสวมใส่หมวกเพื่อป้องกันแดดนะคะ ดังเช่นในภาพตัวอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นการแต่งกายไปเที่ยวทะเลค่ะ ต่อมาเป็นการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เป็นฝนตกนะคะ ในสภาพอากาศฝนตกนั้น เราควรสวมใส่เสื้อกันฝนนะคะ หรือกางร่มนะคะ ดังภาพนะคะ ค่ะ คุณ KruLooknam ก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ โดยในในรูปภาพนั้นก็จะมีเด็กอยู่สองคนนะคะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ อ่า จากภาพนี้นะคะ คุณ KruLooknam ก็มีคำถามจะมาถามนักเรียนนะคะว่า จากภาพเด็กสองคนนี้อยู่ในสถานที่ใดคะนักเรียน นักเรียนลองมองดูซิว่าในภาพนั้นเด็กสองคนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กติ๊กตอก หลายคนรู้คำตอบแล้วนะคะว่าเด็กสองคนนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็ตอบคุณ KruLooknam ถูกด้วยนะคะ นั่นก็คือเด็กสองคนนี้เขาอยู่ที่ทะเลค่ะ และเด็กสองคนนี้นะคะ เขาสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายใดบ้างคะ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าเขาสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ จากภาพที่เราได้ดูกันนั้น เด็กสองคนนี้นะคะ เขาสวมใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ซึ่งชุดว่ายน้ำก็จะเป็นในแบบของเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะ และเครื่องแต่งกายที่เขาสวมใส่นั่นก็คือแว่นตาใช่ไหมคะ อ่า และ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าเด็กสองคนนี้เขาแต่งกายเหมาะสมกันหรือไม่คะ กับการที่เขาไปเที่ยวทะเลนั้น เขาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็แต่งกาย แต่งกายด้วย ชุดว่ายน้ำแล้วก็แว่นตา เขาแต่งกาย เหมาะสมนะคะ เพราะว่าในสถานที่ที่เป็น ทะเลที่เขาไปเที่ยวนั้นก็จะมีอากาศร้อนนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้าของเขาก็เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ แต่นักเรียนคะ ถ้าเป็นสภาพอากาศที่หนาวเย็นนั้น นักเรียนควรแต่งกายแบบนี้ไหมคะ เหมาะสมไหมเอ่ย แน่นอนค่ะว่าไม่เหมาะสมแน่นอนนะคะ อ่า วันนี้คุณ KruLooknam ก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแต่งกายมาให้นักเรียนได้ ดูกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าการแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ต่างๆนั้น จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันพร้อมกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนพอจะรู้หรือยังว่าการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและสถานที่เป็นอย่างไร เราก็จะมาดูประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วคลิปที่แล้วคุณ KruLooknam ก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ ถึงประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย วันนี้เราก็จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนั้น หนึ่งนะคะ ก็คือช่วยปกปิดร่างกายของเรานะคะ ไม่ให้เรานั้นดูโป๊นะคะ สอง ช่วยให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นค่ะ สาม ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดี สี่ ตกแต่งร่างกายและเสื้อผ้าให้สวยงามค่ะ ห้า เป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น เมื่อแต่งกายได้เหมาะสมกับโอกาส ฤดูกาลและสถานที่ ค่ะ สำหรับการบ้านของวิชาการงานอาชีพในวันนี้ คุณ KruLooknam ก็จะให้นักเรียนเลือกประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายหนึ่งข้อ จากนั้นวาดภาพระบายสีประกอบข้อความดังกล่าวให้สวยงามค่ะ ค่ะ สำหรับวิชาการงานอาชีพวันนี้ คุณ KruLooknam ก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ